อ่าฮะคนอย่างนี้ คนอย่างนี้ต้องโดน โดนสามศพเราใช่ไหม สามศพเราใช่ไหมโดนแน่เราเกรียนไอ้พวกเกรียนเอามันไม่มีมันไม่มีคำสั่งพวกเกรียน แม่งกล้วย กล้วยแม่ง โคตร เว้ย ซื้อเลยครับผม มา พอจะคนจะซื้อของ อืม อืม อ่า Desert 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 ขอเลือก Desert สองควงเอาจริงดิสองควงเนี่ย ให้จะเล่นสองควงกันหมดใช่ไหมพอมี skin เองนี่ไอ้เรื่องสองควง ดีจริง ไม่ อืม โอ้มาตอนนี้ลูกศกตี ยังไงก็สู้ลูกซองเปล่าไม่ได้หรอก <laughs> หัวไม่เต็มหัวแค่นัดเดียวดีจริง ดีจริง ต่อไป ต่อไป ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามใกล้ๆกันไป ศพแรกผ่านไป อืมอะไรว่าร้องเพลงเลยว่า พระบาทสมเด็จรัฐ มนมิน พระบาทสมเด็จรัฐ คน อายุอาเดเทราเดชาทาเรในจามิ สยามบินสุราธิราช พระบาทสมเด็จรัฐ มนมินทรามายุติพล อายุอาเดชาธิเมธา พระบาทสมเด็จรัฐมนมิน หัวเต็มเลยหัวเต็มเต็ม หัวเต็มเต็มหัวเรานี่แหละเต็มเต็ม โดดยิงด้วย โดดยิงเขาขึ้นชื่อว่าคิดว่าโดดยิงเขา เอาจริงใช่ไหม เอส วี ดี เนี่ยนะ ไม่ชอบ เอส วี ดี เป็นทุนเดิมเลย ขอดีนะที่ไม่เลือก sniper อย่างน้อยก็ดีไม่เลือก sniper ถ้าเลือก sniper ที่หายเลย ไหนวะ คนที่ยิงไม่ค่อยแม่นเลย เวรกรรม เวรกรรมจริงๆ พระบาทสมเด็จรัฐมนมินทมายุติพล อายุอเดชนาฬิกา พระบาทสมเด็จรัฐ โดนเต็มเลยหนี โอ้โหเต็ม อืมดีจริงเลือกเลือกของที่ถูกจริงๆถูกถูกถูกตายดิโอ้โหก็จะเล่นขนาดนะ sniper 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 เล่นไม่ค่อยเป็นเลย เป็นสิ่งที่ฉันโคตรเกลียดเป็นสิ่งที่ฉันโคตรเกลียด เกลียดขั้นสุดเกลียดแบบ แบบแบบแบบ ไม่รู้มีไว้ทำไมวะ sniper เนี่ย โดนยิงเต็มเลย เวน โอ้โหคนโคตรเจ็บ ยิงโคตรเจ็บ เจ็บแบบ เจ็บแรงๆอ่ะ อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ตรงนี้ ที่ไหนวะ เสียง โอ้โหเชิด เกลียด เกลียดพวกปืน ฉันทำฉันแบบนะ เมื่อไหร่เนี่ย เอาลูกซองนี้กัน อยู่ตรงนั้นแน่ โอ้โห เต็ม หัวหัวฉันนี่แหละ รถสองลองอีโวด้วย ปวดหัวเลย ลองอีโวด้วยปวดหัวเลย โอ้นั่นอยู่นั่น โหเจ็บเลย รอบตัดสิน โอ้ไม่นะฉันจะไม่เลือกฉันจะไม่เลือก เอ ดับเบิลยู เอ็ม แน่ไว้แน่ฉันไม่เลือก เอานี่ก่อนแล้วก็เอานี่ รีบเปิดก่อนที่จะไม่ได้เล่น อืมยังไงวะ เดาทางไม่ถูก โอ้เสียงใกล้ๆอย่างนี้ ลองควงด้วย โอ้โหทำไมไม่ยิงวะ ไม่ตาย สวย แม่ พวกแกล้งเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปละ